สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ หากวันนี้ผมถามคุณว่าความรักควรมีเงื่อนไขกี่ข้อใครเป็นคนกำหนดว่าใครควรรักใครและหัวใจของเราควรเชื่อฟังกฎของโลกหรือความจริงข้างในตัวเองกันแน่บางความรักถูกเรียกว่าผิดไม่ใช่เพราะมันทำร้ายใครแต่เพราะมันกล้าท้าทายกรอบเดิมที่เราคุ้นเคยคืนนี้ผมไม่ได้จะชวนคุณตัดสินใครผมจะชวนคุณฟังเรื่องราวของความรักที่ไม่มีที่ยืนในสังคมแต่มีตัวตนอยู่จริงในหัวใจและเมื่อคุณฟังจนจบคุณอาจไม่มองความรักและไม่มองตัวเองเหมือนเดิมอีกต่อไป ความรักบางเรื่องไม่เคยถูกสอนในห้องเรียนไม่ ค่อยถูกยกขึ้นพูดบนเวทีอย่างเปิดเผยและไม่เคยได้รับการยอมรับจากเสียงส่วนใหญ่ของสังคมแต่กลับเป็นความรักที่ทรงพลังที่สุดความรักต้องห้ามไม่ใช่เพราะมันชั่วร้ายหากแต่เพราะมันกล้าท้าทายกรอบที่โลกวางไว้ให้เราเดินตามเส้นทางที่ไม่มีป้ายบอกทางไม่มีคำรับรองความปลอดภัยและไม่มีใครรับประกันว่าหัวใจจะไม่แตกสลายแต่ถึงอย่างนั้นหลายคนก็ยังเลือกเดินเพราะหัวใจไม่เคยเชื่อฟังกฎเกณฑ์ใดๆนอกจากความจริงของตัวเอง ความรักต้องห้ามมักเริ่มจากความเงียบงันจากสายตาที่หลบหลีกจากการเก็บงำความรู้สึกที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่ ยิ่งห้ามความรู้สึกกลับยิ่งชัดยิ่งพยายามหนีใจก็ยิ่งวิ่งเข้าไปหาเพราะความรักไม่เคยถามว่าเหมาะสมหรือไม่มันถามเพียงว่าแท้จริงหรือเปล่าและเมื่อคำตอบคือความจริงหัวใจก็ยอมแลกทุกอย่างเพื่อรักษามันไว้แม้จะต้องยืนอยู่ท่ามกลางคำตัดสินความเข้าใจผิดและความโดดเดี่ยวบางคนบอกว่าความรักต้องห้ามคือความเห็นแก่ตัวแต่ในความเป็นจริงมันต้องการความกล้าหาญมากกว่าความรักแบบใดๆกล้าที่จะยอมรับความรู้สึกของตนเองโดยไม่โกหกกล้าที่จะมองกระจกแล้วบอกว่านี่คือฉันและกล้าที่จะรับผลลัพธ์ทั้งหมดไม่ว่าจะหนักหนาเพียงดใดความกล้านี้ไม่ใช่การฝืนโลกแต่คือการซื่อสัตย์ต่อหัวใจซึ่งเป็นความซื่อสัตย์ที่ยากที่สุด ในโลกที่ทุกอย่างถูกจัดหมวดหมู่ความรักต้องห้ามคือเสียงกระซิบที่บอกว่าชีวิตไม่ได้มีคำตอบเดียวความสุขไม่ได้มีรูปแบบเดียวและความรักไม่ได้ถูกจำกัดด้วยนิยามของใครความรักเช่นนี้สอนให้เราฟังมากกว่าพูดให้เข้าใจมากกว่าตัดสินและให้เคารพความแตกต่างแม้จะยังไม่เห็นด้วยเพราะเมื่อหัวใจได้รักอย่างแท้จริงเราจะเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดของการไม่ถูกรับฟังนั้นลึกเพียงใด ความรักต้องห้ามไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะใครแต่คือการเอาชนะความกลัวในใจตัวเองความกลัวว่าจะสูญเสียความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธและความกลัวว่าจะไม่มีที่ยืนแต่ในความกลัวนั้นมีเมล็ดพันธุ์ของการเติบโตเมื่อเรายอมรับความจริงเราจะเข้มแข็งขึ้นมีเมตตาต่อตัวเองมากขึ้นและเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะเราได้เดินผ่านพื้นที่ที่เปราะบางที่สุดของความเป็นมนุษย์ บางครั้งความรักต้องห้ามอาจไม่จบลงด้วยการได้อยู่ด้วยกันอาจต้องปล่อยมืออาจต้องเก็บไว้เป็นความทรงจำแต่การจากลาไม่ได้ทำให้ความรักไร้ค่าตรงกันข้ามมันพิสูจน์จน ว่าความรักนั้นจึงพอที่จะยอมเสียสละเพื่อให้ทุกฝ่ายยังคงศักดิ์ศรีและความสงบความรักที่แท้ไม่จำเป็นต้องครอบครองเสมอไปแค่ได้รักอย่างบริสุทธิ์ก็เปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งไปตลอดกาลแล้วความรักต้องห้ามยังสอนให้เราเลือกความอ่อนโยนในโลกที่โหดร้ายเลือกความหวังท่ามกลางเสียงคัดค้านและเลือกความจริงท่ามกลางความเงียบเมื่อเรากล้ารักเรากล้าฝันและกล้ารับผิดชอบต่อความรู้สึกของตนเองเรากำลังสร้างโลกใบเล็กที่มีความเมตตาเป็นรากฐานโลกที่ไม่รีบตัดสินแต่พร้อมจะรับฟังหากวันนี้หัวใจของคุณกำลังต่อสู้กับความรักที่ใคร ระบอกว่าเป็นไปไม่ได้จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อ่อนแอคุณกำลังมีชีวิตอย่างแท้จริงความรู้สึกของคุณมีค่าและการตั้งคำถามกับกรอบเดิมๆคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแม้ทางจะยากแม้จะต้องเดินช้าแต่ทุกก้าวที่ซื่อสัตย์ต่อหัวใจคือก้าวที่มีความหมายความรักต้องห้ามไม่เรียกร้องคำชมไม่ต้องการเวทีไม่ต้องการเสียงปรบมือมันต้องการเพียงความจริงใจความรับผิดชอบและความกล้าหาญที่จะเป็นตัวเองเมื่อคุณฟังเสียงหัวใจด้วยความอ่อนโยนคุณจะพบว่าความรักไม่เคยทำร้ายใครความกลัวและการตัดสินต่างหากที่ทำร้ายเราและเมื่อเร หาเลือกความรักเรากำลังเลือกมนุษยธรรมเลือกความเข้าใจและเลือกความหวังในโลกที่ต้องการมันมากกว่าที่เคยและในความหวังนั้นเองความรักต้องห้ามได้สอนบทเรียนที่ลึกซึ้งที่สุดแก่หัวใจมนุษย์นั่นคือการรักโดยไม่เรียกร้องคำอนุญาตจากโลกแต่ก็ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของการรักนั้นความรักแบบนี้ไม่ใช่การหลบหนีจากความจริงตรงกันข้ามมันคือการเผชิญหน้ากับความจริงอย่างกล้าหาญที่สุดเพราะไม่มีอะไรยากไปกว่าการยอมรับความรู้สึกของตนเองในวันที่โลกบอกว่ามันผิด หัวใจที่ได้ผ่านความรักต้องห้าม จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันจะอ่อนโยนขึ้นลึกซึ้งขึ้นและเข้าใจความซับซ้อนของมนุษย์มากขึ้นเราจะเรียนรู้ว่าคนเราไม่ได้แบ่งเป็นดีหรือเลวเพียงสองฝั่งแต่ทุกคนต่างต่อสู้กับความรู้สึกความคาดหวังและบาดแผลในใจของตัวเองเราจะเลิกมองโลกเป็นขาวดำและเริ่มมองเห็นเฉดสีเทาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวความเจ็บปวดและความหวังที่ซ่อนอยู่ความรักต้องห้ามยังทำให้เรารู้จักคุณค่าของเวลาทุกวินาทีมีความหมายทุกการสบตาทุกคำพูดและทุกความเงียบงันกลายเป็นสิ่งล้ำค่าเพราะเราไม่รู้ว่าจะได้มีมันอีกนานแค่ไหนความรักเช่นนี้ ไม่ประมาทไม่ผลัดวันและไม่ใช้ความรู้สึกของใครเป็นของเล่นมันสอนให้เรารักอย่างมีสติและรับฟังหัวใจของกันและกันอย่างแท้จริง ในบางช่วงเวลาความรักต้องห้ามอาจทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวราวกับยืนอยู่กลางฝูงชนแต่ไม่มีใครมองเห็นแต่ในความโดดเดี่ยวนั้นเราจะค้นพบพลังภายในที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่เราจะรู้ว่าเราเข้มแข็งกว่าที่คิดและสามารถยืนหยัดได้แม้ไม่มีการยอมรับจากใครเพราะการยอมรับที่สำคัญที่สุดคือการยอมรับตัวเอง ความรักต้องห้ามไม่ได้สัญญาว่าจะนำพาความสุขที่ยั่งยืนแต่มันมอบความจริงที่บริสุทธิ์ความจริง ที่ปลุกให้เราตื่นจากการใช้ชีวิตตามบทที่คนอื่นเขียนไว้ให้เมื่อหัวใจได้ลิ้มรสความจริงนี้เราจะไม่สามารถกลับไปหลอกตัวเองได้อีกต่อไปเราจะกล้าที่จะตั้งคำถามกับชีวิตกล้าที่จะเลือกเส้นทางที่สอดคล้องกับคุณค่าภายในแม้จะไม่ง่ายและแม้จะต้องเดินคนเดียวในบางช่วงและเมื่อวันหนึ่งเรามองย้อนกลับไปเราอาจไม่จำรายละเอียดทุกอย่างได้แต่เราจะจำความรู้สึกได้เสมอความรู้สึกของการได้รักอย่างแท้จริงความรู้สึกของการมีชีวิตอย่างเต็มหัวใจความรักต้องห้ามอาจไม่อยู่กับเราไปตลอดแต่บทเรียนของมันจะอยู่กับเราเสมอมันจะสะ อนให้เรามีเมตตามีความกล้าและมีความหวังแม้ในวันที่โลกไม่อ่อนโยนกับเราความรักต้องห้ามยังเป็นกระจกสะท้อนสังคมมันเผยให้เห็นกรอบที่เราสร้างขึ้นและคำตัดสินที่เราคุ้นชินมันตั้งคำถามว่าเรากำลังปกป้องคุณค่าที่แท้จริงหรือเพียงแค่ปกป้องความกลัวของตัวเองและเมื่อเรากล้าฟังคำถามเหล่านี้ด้วยใจเปิดกว้างเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพราะใครมาบังคับแต่เพราะหัวใจเราเติบโตพอที่จะเข้าใจสำหรับบางคนความรักต้องห้ามคือบททดสอบสำหรับบางคนมันคือจุดเปลี่ยนและสำหรับบางคน มันคือแรงบันดาลใจให้ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์มากขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นอะไรสำหรับคุณจงอย่าดูแคลนมัน เพราะความรักทุกรูปแบบที่เกิดจากความจริงใจล้วนมีคุณค่าและล้วนสอนบางสิ่งที่ไม่มีหนังสือเล่มไหนสอนได้ เมื่อคุณยืนอยู่ท่ามกลางความสับสนของหัวใจจงหายใจลึกๆและฟังเสียงภายในอย่างอ่อนโยนอย่ารีบตัดสินตัวเองอย่ารีบตัดสินใครเพราะความรักต้องการเวลาความเข้าใจและความเมตตาจงเลือกการกระทำที่ไม่ทำร้ายใครรวมถึงไม่ทำร้ายตัวเองและเชื่อเถอะว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนหากมันมาจากความจริงใจมันจะพาคุณไปสู่การเติบโตเสมอความรักต้องห้ามอาจไม่ขอให้คุณต่อสู้กับทั้งโลกแต่มันขอให้คุณซื่อสัตย์กับหัวใจและรับผิดชอบต่อการเลือกของตนเองเมื่อคุณทำได้เช่นนั้นคุณจะค้นพบอิสรภาพที่แท้จริงอิสรภาพจากความกลัวอิสรภาพจากการคาดหวังของคนอื่นและอิสรภาพที่จะเป็นมนุษย์อย่างเต็มเปี่ยมและในท้ายที่สุดความรักต้องห้ามไม่ได้ต้องการคำจำกัดความไม่ต้องการการยอมรับจากใครมันต้องการเพียงพื้นที่เล็กๆในหัวใจที่เราจะไม่โกหกตัวเองที่เราจะยอมรับความเปราะบางและที่เราจะเลือกความอ่อนโยนเหนือความโหดร้ายเมื่อหัวใจได้มีพื้นที่เช่นนั้น ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเปลี่ยนไปแม้โลกภายนอกจะยังเหมือนเดิม แต่โลกภายในจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและเมื่อโลกภายในเปลี่ยนไปวิธีที่เรามองผู้อื่นก็จะเปลี่ยนตามความรักต้องห้ามทำให้เราหยุดตัดสินเร็วเกินไปและเริ่มตั้งคำถามกับเรื่องที่เคยเชื่อโดยไม่เคยคิดเราจะเริ่มเห็นว่าหลายกฎเกณฑ์ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อปกป้องหัวใจเสมอไปแต่ถูกสร้างมาเพื่อปกป้องความกลัวความคุ้นชินและโครงสร้างที่ทำให้บางคนรู้สึกปลอดภัยโดยไม่เคยถามว่ามันทำร้ายใครหรือไม่และเมื่อหัวใจของเราเคยอยู่ในตำแหน่งของผู้ถูกห้ามเราจะเข้าใจความเจ ฮอบอดนั้นอย่างลึกซึ้งเกินกว่าจะเมินเฉยความรักต้องห้ามยังสอนให้เรารู้จักการอดทนอดทนต่อคำพูดที่ไม่เข้าใจอดทนต่อสายตาที่ตั้งแง่และอดทนต่อความเงียบที่ไม่มีใครยื่นมือมาให้แต่การอดทนนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอมันคือพลังที่เกิดจากการรู้ว่าความรู้สึกของเรามีความหมายเราไม่จำเป็นต้องตะโกนเพื่อพิสูจน์ตัวเองไม่จำเป็นต้องชนะใครในการถกเถียงเราเพียงต้องยืนหยัดในความจริงของหัวใจและปล่อยให้เวลาเป็นผู้เล่าเรื่องแทนเรา ในเส้นทางของความรักต้องห้าม หลายครั้งเราจะถูกบังคับให้เลือกระหว่างสิ่งที่ถูกต้องตามสายตาคนอื่นกับสิ่งที่ซื่อสัตย์ต่อหัวใจและการเลือกนั้นไม่เคยง่ายมันเต็มไปด้วยความลังเลน้ำตาและคืนวันที่นอนไม่หลับแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนการกล้าหยุดฟังเสียงรบกวนจากภายนอกและฟังเสียงภายในอย่างแท้จริงคือความกล้าที่ควรค่าแก่การยกย่องเพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตอย่างไม่หลอกตัวเอง ความรักต้องห้ามไม่ได้ทำให้เราสมบูรณ์แบบแต่มันทำให้เราเป็นมนุษย์มากขึ้นเราจะยอมรับว่าตัวเองก็มีความอ่อนแอมีความกลัวและมีความต้องการที่จะถูกรักเหมือ ในใครๆและเมื่อเราไม่ปฏิเสธด้านเหล่านี้ของตัวเองเราจะไม่ปฏิเสธมันในผู้อื่นเช่นกันหัวใจจะอ่อนโยนขึ้นโดยไม่ต้องพยายามและความเมตตาจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติบางครั้งความรักต้องห้ามอาจพาเราไปสู่การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ความฝันหรือภาพลักษณ์ที่เคยมีแต่ในความสูญเสียนั้นมีการเกิดใหม่ของตัวตนที่แท้จริงเราจะรู้ว่าอะไรสำคัญอะไรควรปล่อยและอะไรที่ไม่ควรแลกกับการยอมแพ้ต่อความจริงของหัวใจเราจะเรียนรู้ว่าการเสียบางอย่างไปไม่ได้แปลว่าเราแพ้แต่แปลว่าเราเติบโตความรักต้องห้ามยัด ทำให้เรามองความสุขในมุมใหม่ความสุขไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องถูกต้องตามแบบแผนบางครั้งมันคือช่วงเวลาสั้นๆที่หัวใจได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่คือความเข้าใจที่ไม่ต้องอธิบายและคือการได้รักโดยไม่โกหกแม้เพียงชั่วคราวความสุขเช่นนี้อาจไม่ยืนยาวแต่ลึกซึ้งพอที่จะหล่อเลี้ยงหัวใจไปตลอดชีวิต เมื่อเราผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาแล้วเราจะไม่เรียกร้องให้ใครเข้าใจทันทีแต่เราจะหวังให้โลกอ่อนโยนขึ้นอีกนิดหวังให้ผู้คนฟังกันมากขึ้นอีกหน่อยและหวังให้ใครสักคนที่กำลังต่อสู้กับความรักที่ถูกห้ามรู้ว่าพวกเอ ขาไม่ได้อยู่ลำพังประสบการณ์ของเราจะกลายเป็นแสงเล็กๆที่ส่องทางให้ใครอีกคนแม้เราอาจไม่รู้ตัวก็ตามความรักต้องห้ามจึงไม่ใช่เรื่องของความดื้อรั้นแต่คือเรื่องของความจริงความจริงที่บางครั้งเจ็บปวดแต่ไม่เคยหลอกลวงและเมื่อเรายอมรับความจริงนี้เราจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังต่อหัวใจของผู้อื่นมากขึ้นเราจะเลือกคำพูดเลือกการกระทำและเลือกความเงียบอย่างมีสติเพราะเรารู้ดีว่าแผลจากการถูกปฏิเสธนั้นลึกเพียงใด ในท้ายทางของการเดินทางนี้สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่คำถามว่าใครถูกหรือใครผิด แต่คือคำถามว่าเราได้ซื่อสัตย์ต่อหัวใจแค่ไหน เราได้เลือกความอ่อนโยนแทนความรุนแรงหรือไม่และเราได้ใช้ชีวิตโดยไม่ทรยศตัวเองหรือเปล่าหากคำตอบคือใช่ไม่ว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรชีวิตนั้นก็มีความหมายอย่างแท้จริงและเมื่อคุณก้าวต่อไปไม่ว่าด้วยหัวใจที่ยังรักหรือหัวใจที่กำลังเยียวยาจงพกบทเรียนของความรักต้องห้ามไปด้วยไม่ใช่เพื่อท้าทายโลกแต่เพื่อเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้งขึ้นเพื่อเป็นมนุษย์ที่ฟังมากขึ้นตัดสินน้อยลงและรักอย่างรับผิดชอบมากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วความรักที่แท้จริงไม่เคยทำให้โลกแคบลงมันทำให้ หัวใจกว้างขึ้นและเมื่อหัวใจของผู้คนกว้างขึ้นโลกทั้งใบก็จะมีที่ว่างให้ความเข้าใจงอกงามอย่างเงียบงันและในความเงียบงันที่ความเข้าใจค่อยๆงอกงามนั้นความรักต้องห้ามได้กลายเป็นบทเรียนเรื่องความกล้าหาญที่ลึกกว่าการยืนขึ้นต่อสู้มันคือความกล้าที่จะอ่อนโยนในวันที่โลกแข็งกระด้างกล้าที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธเมื่อถูกตัดสินและกล้าที่จะรักษาศักดิ์ศรีของหัวใจแม้ไม่มีใครเห็นคุณค่าความกล้าเช่นนี้ไม่ส่งเสียงดังแต่มั่นคงและทรงพลังอย่างเงียบงัน เมื่อเราแบกประสบการณ์ของความรักต้องห้ามไว้ในใจเราจะเริ่ม รู้ว่าทุกคนต่างมีเรื่องที่ไม่กล้าพูดมีความรู้สึกที่ไม่กล้าแสดงออกและมีมุมหนึ่งของชีวิตที่หวังให้ใครสักคนเข้าใจความรักต้องห้ามจึงทำให้เรามองผู้คนด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นเราจะไม่รีบตัดสินจากสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผินเพราะเราเคยอยู่ในจุดที่ถูกมองเพียงครึ่งเดียวมาก่อน ประสบการณ์นี้ยังทำให้เรารู้จักการอยู่กับความไม่สมบูรณ์แบบเราจะเลิกคาดหวังให้ทุกอย่างชัดเจนเลิกต้องการคำตอบที่แน่นอนและยอมรับว่าบางความรู้สึกไม่มีฉลากไม่มีชื่อเรียกและไม่จำเป็นต้องถูกอธิบายความรักต้องห้ามสอนให้เราอยู่กับคำถามโดยไม่ต้องรีบหาคำตอบและนั่นคือทักษะสำคัญของการมีชีวิตอย่างลึกซึ้ง ในวันที่หัวใจอ่อนล้าความทรงจำของความรักต้องห้ามอาจกลับมาพร้อมกับความเจ็บปวดแต่หากเรามองให้ดีเราจะพบว่ามันมาพร้อมกับความแข็งแรงเช่นกันเพราะหัวใจที่เคยแตกสลายและยังคงเต้นต่อไปได้คือหัวใจที่รู้จักการเยียวยารู้จักการลุกขึ้นใหม่และรู้จักการดูแลตัวเองอย่างแท้จริงความเจ็บปวดไม่ได้ทำลายเราหากแต่ขัดเกลาให้เราเข้าใจความหมายของการดูแลหัวใจมากขึ้น ความรักต้องห้ามยังเปลี่ยนวิธีที่เรานิยามคำว่าอิสรภาพ อิสรภาพไม่ใช่การทำอะไรก็ได้ตามใจแต่คือการเลือกอย่างมีสติเลือกโดยรู้ผลกระทบและเลือกโดยไม่ทอดทิ้งคุณค่าภายในเมื่อเรารักอย่างรับผิดชอบแม้ในสถานการณ์ที่ยากที่สุดเรากำลังใช้เสรีภาพในรูปแบบที่งดงามที่สุดเสรีภาพที่ไม่ทำร้ายใครและไม่ทำลายตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปเราอาจพบว่าความรักต้องห้ามไม่ได้เป็นศูนย์กลางของชีวิตอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นหลักฐานเป็นบทเรียนเงียบๆที่คอยเตือนให้เราใช้ชีวิตด้วยความจริงใจเราจะรักครั้งใหม่อย่างระมัดระวังแต่ไม่ปิดกั้นเปิดใจแต่ไม่ละเลยขอบเขตและกล้าให้ความรู้สึกโดยไม่สอ นูนเสียตัวตนประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้เราหวาดกลัวความรักแต่ทำให้เรารู้จักรักอย่างมีวุฒิภาวะบางคนอาจไม่เคยรู้เรื่องราวทั้งหมดของเราและนั่นไม่เป็นไรความรักต้องห้ามสอนให้เราปล่อยวางความต้องการการยอมรับจากทุกคนเราจะเลือกแบ่งปันกับคนที่รับฟังด้วยหัวใจและเก็บบางส่วนไว้ดูแลตัวเองอย่างเงียบๆไม่ใช่ทุกความจริงต้องถูกเปิดเผยและไม่ใช่ทุกคนต้องเข้าใจนี่ไม่ใช่การปิดบังแต่คือการเคารพขอบเขตของหัวใจ ในโลกที่เร่งรีบและชอบตัดสินความรักต้องห้ามคือการชะลอจังหวะเพื่อฟังเสียงหัวใจของตนเองและผู้อื่น อันเตือนให้เราระวังคำพูดที่อาจกลายเป็นแผลและการกระทำที่อาจทิ้งรอยลึกโดยไม่ตั้งใจเมื่อเราเคยเจ็บเราจะไม่อยากส่งต่อความเจ็บนั้นให้ใครและความตั้งใจนี้เองที่ทำให้โลกอ่อนโยนขึ้นทีละน้อย ความรักต้องห้ามยังปลูกฝังความซื่อสัตย์ในระดับที่ลึกกว่าซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่กับผู้อื่นแต่กับตัวเองเราจะไม่ฝืนยิ้มเมื่อเจ็บไม่โกหกว่าทุกอย่างโอเคและไม่ลดทอนความรู้สึกของตัวเองเพื่อให้เข้ากับใครความซื่อสัตย์เช่นนี้อาจทำให้เราเปราะบางแต่ก็ทำให้เราเป็นจริงและความจริงนั้นคือพื้นฐานของความเข้มแข็งที่แท้จริง เมื่อ เรามองไปรอบตัวเราอาจเริ่มเห็นร่องรอยของความรักต้องห้ามในรูปแบบต่างๆในสายตาที่เงียบงันในการตัดสินใจที่ยากลำบากและในการจากลาที่เต็มไปด้วยความเคารพเราจะเข้าใจว่าความรักไม่ได้มีเพียงรูปแบบเดียวและไม่ใช่ทุกเรื่องราวจะถูกเล่าบนเวทีใหญ่แต่ทุกเรื่องราวมีคุณค่าในหัวใจของผู้ที่ได้ใช้ชีวิตผ่านมันมา และในวันที่เรายืนได้อย่างมั่นคงมากขึ้นเราอาจกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ใครสักคนโดยไม่ต้องพูดอะไรยิ่งใหญ่เพียงแค่รับฟังโดยไม่ตัดสินเพียงแค่ยอมรับโดยไม่เร่งรัด และเพียงแค่บอกผ่านการกระทำว่าความรู้สึกของเขามีค่าการเป็นพื้นที่เช่นนี้คือผลพวงที่งดงามที่สุดของการผ่านความรักต้องห้ามเพราะมันเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นความเมตตาสุดท้ายแล้วความรักต้องห้ามไม่ใช่ตราบาปและไม่ใช่คำพิพากษาแต่มันคือบทเรียนของการเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้งบทเรียนที่สอนให้เรารักอย่างมีสติเข้าใจอย่างมีหัวใจและใช้ชีวิตอย่างไม่ทรยศความจริงภายในเมื่อเราเดินต่อไปพร้อมบทเรียนนี้เราอาจไม่สมบูรณ์แบบแต่เราจะจริงและในความจริงนั้นเองชีวิตจะค่อยๆเปิดพื้นที่ให้ความหวังความอ่อนโยนและ ความหมายงอกงามอย่างเงียบงัน